Good morning, student. How are you today? สวัสดีครับนักเรียนครับ วันนี้ครับเราจะไปดูแบบฝึกหัดหน้าที่ 143 ครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราไปทบทวนก่อนครับ เกี่ยวกับ คำ adjective นะครับ หรือ คำศัพท์ที่บอก ขยายนั่นเอง เขาเรียกว่า บอกลักษณะ นะครับ คำพวกนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่า adjective หรือคำบอกลักษณะ ซึ่ง ไปดูนะครับว่ามีคำว่าอะไรบ้าง เริ่มจากคำแรก happy ใช่ไหม happy happy ก็คือมีความสุขครับ angry โกรธครับ sad เศร้า เสียใจนะครับ angry ก็โกรธกันนะครับ ต่อไปครับ big ใหญ่ใช่ไหมครับ small เล็ก short เตี้ยนะครับ tall สูงนะครับ fat อ้วนนะครับ thin ผอมนะครับ ทีนี้เวลาการเขียนประโยคเนี่ยเดี๋ยวยกตัวอย่างสักหนึ่งข้อแล้วกันนะครับ ด้านล่างนี้นะครับ ก็เป็นไอตัวนี้เป็นthe brown cat ครับแมวสี น้ำตาลนะครับ brown cat เนี่ยมัน is สังเกตอันนี้นะครับ เขาจะเรียกว่า verb to be นะครับ is ก็คือ คำ adjective เนี่ยจะอยู่หลัง verb to be นี่นะครับ is fat อ้วนนะครับ ต่อไปครับ the black cat is is อีกแล้วนะครับ thin นะครับ เอาอีกสักหนึ่งตัวอย่างนะครับ เอาเป็นอันนี้ก็ได้ เป็ดกับลูกเป็ดนะครับ ก็เป็น a duck the duck is big ก็ the duckling duckling คือลูกเป็ดนะ is small ครับ สังเกตว่ามันจะมี verb to be นะครับ อันนี้ มันมีแค่ตัวเดียวใช่ไหมครับ ถ้ามีหลายตัวเนี่ยเราจะเปลี่ยนเป็น are นะครับ มันมี are นี่ก็ใช้กับหลายๆตัวนะครับ หมดนะครับต่อไปไปดูแบบฝึกหัดกันเลยครับ ว่าเขาจะทำอะไรบ้างครับ ดูภาพ แล้วเติม adjective ให้ถูกต้องนะครับ คำคุณศัพท์ให้ถูกต้องนะก็ อันนี้ก็เขียนผิดนะครับ คำปุ่มปกไม่ใช่ คำคุณศัพท์นะครับ ก็ดูภาพแล้วเติมไม่ถูกต้องครับ เดี๋ยวมาดูความหมายนะครับ เราจะได้เติมไปถูก thin แปลว่าผอมนะครับ big ใหญ่นะครับ short คำนี้แปลว่าเตี้ยก็ได้นะครับ หรือสั้นก็ได้ ต่อไป small เล็กนะครับ fat อ้วนนะครับ ให้เราเอาไปเติมเลยนะครับ อันเดี๋ยวบอกไปสักนิดละกันนะครับ เดี๋ยวออกเสียงฝั่งนี้ให้ฟังอีกทีนะครับ thin ผอมนะครับ big ใหญ่ short เตี้ยนะครับ small เล็ก fat อ้วนนะครับ ก็ the elephant is big ใน big เอาใส่เลยครับ The man is thin. The boy ดูสอน The boy is short. The woman is fat. The rat หนูนะครับ The rat is small เติมเลยครับ ดูที่สังเกตภาพก็ได้นะครับ ต่อไปด้านล่างนะครับ เขียนคำคุณศัพท์นะครับหน้านี้จะเป็นการเขียนอารมณ์แล้วกันนะครับ อารมณ์ก็ที่เราดูกันก็มีอยู่กี่คำครับ 3 คำนะ happy angry แล้วก็ sad นะครับ เดี๋ยวมาดู การเขียนเกี่ยวกับอารมณ์เนี่ยก็จะประโยคก็คล้ายกันครับผู้หญิงก็คือใช้ she ครับ she is happy นะครับ สังเกตอยู่หลังอะไรครับ อยู่หลัง verb to be อีกแล้วนะครับ ผู้ชายก็ใช้ he นะ he is angry เขาโกรธนะครับ หรือเป็น she is sad เขากำลังเศร้า เขาเศร้าอยู่นะครับ ทีนี้เนี่ยให้เรียนในวาดภาพนะครับก็แต่งประโยคนะครับ เดี๋ยวมาดู 3 คำนี้ก่อนครับ ก็มี happy ใช่ไหมครับ happy มีความสุข angry โกรธนะครับ ก็ sad เศร้านะครับ เศร้า นะครับ 3 คำนี้ครับ ให้เราเอาไปใส่นะครับ ให้เขียนคำศัพท์ด้านบนนี้ก่อน วาดภาพนะครับ ให้ตรงกับคำศัพท์นะครับ แล้วก็เขียนคำศัพท์ด้านบนนี้นะครับ เขียนคำศัพท์นะครับ แล้วก็แต่งประโยคด้านล่าง ประโยคที่1นะครับ จะขึ้นต้นด้วย she นะครับ is ตามด้วยคำศัพท์นะครับ ประโยคที่2จะขึ้นด้วย he is นะครับ ตามด้วยคำศัพท์ที่เราเลือกนะครับ ให้ตรงกับภาพนะ 3 คำนี้นะครับ เอาไปเติมเลยนะครับ แล้วก็วาดนะครับ ครับ สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ครับ See you again next time. Goodbye.